สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับ Mechanic สายงบน้อยงบปานกลาง มาลงดันเอ่อ OGH กัน ว่ามันจะลงได้หรือเปล่าลำบากไหมนะครับผม ซึ่งงบปานกลางวันนี้ที่จะไปลงก็คือมี ใส่เป็นบวกเก้ารับ officer กับขวานทอร์นาโด บวกแปดแล้วก็จะมีบวกสิบ การ์ดแลบด้วย นี่ใส่สลับกัน ที่ damage ก็บวกสิบดูดเลือดบวกแปดแมงแดงดูดเลือดไป แล้วก็มัฟ เป็นมัฟ delay เป็นมัฟสายหุ่นนะ เอาไว้ลด delay ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่การ์ดหนูท่อ บวกเก้า แล้วก็ประดับ ใส่การ์ดหมา เอาไว้ปั๊มเนื้อแรงๆเฉยๆ จะเอาเป็นใส่ ไอ้การ์ดหนึ่งปีก็ได้ผมก็มีเหมือนกันหนึ่งปีเนาะอันนี้ก็เอาไว้ปั๊มเฉยๆ เทมเต็งบวกเก้า เอ่อ fighting หมี แล้วก็เสื้อแจกเสื้อฟ้าแจกเลยใส่การ์ดเป็นใส่การ์ดดินรูเต่าดิน เอาเลือดนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โลโบโลโบนี่มีหรือไม่มีก็ได้เนี่ยเออผมก็มีมันก็เพิ่ม damage ได้หน่อยนึง แต่ที่สำคัญก็คือนี่ เป็นไอหิน costume หิน Mechanic สี่ส่วนนะครับ ได้ลด skill ปั่นลงวิหนึ่งจะทำให้ปั่นได้รัวๆ แล้วก็คอร์สฟ้า booster ของแจก เนี่ยงบปานกลางแค่นี้พอ ประมาณนี้ ไปไปลุยกันเลย แล้วก็นี้ผมก็จะขี่หุ่นมาด้วย หลายๆคนอาจสงสัยว่าเป็นสายปั่นขี่หุ่นทำไม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะบอกมันเป็น เคล็ดลับนิดนึงหน่อยๆเอาไว้เล่นให้สบายขึ้น เข้าสู่ไป <coughs> ตรง มาก็มีอะไรคุยกับพ่อรูปหล่อคนนี้ไป enter รัวๆ แล้วก็มายืนฟังเขาโม้กัน ตรงนี้ก็จะคุยกันนานหน่อยเราก็รอกันไป เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างนี้เอาไว้ดูเรื่อยๆนะครับ ใส่ของอะไรบ้างเออมีปากดูดด้วยลืมไปปากดูดเอาไว้ดูดเลือด หรือบางคนจะเลี้ยงเป็น succubus ด้วยก็ได้นะดูดเลือดแต่อันนี้แบบ เผื่อตายอะไรเงี้ยเออผมก็ขี้เกียจไปนั่ง ตีสนิทสนมใหม่ก็เป็นไข่เอาไว้ แต่ปกติส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายหรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนตรงนี้เราจะเคลียร์มอนหรือไม่เคลียร์ก็ได้นะครับเพราะสุดท้าย มันก็จะตายเองอยู่แล้ว นะ เอ็น พี ซี จะทำให้มอนหายไป โอเคเอาละครับหลังจากที่ เอ็น พี ซี เขาคุยกันเสร็จก็จะมีวาร์ปเกิดขึ้นทางด้านซ้ายเราก็ไปด้านซ้ายเลย <coughs> แล้วก็เราก็เคลียร์มอนให้หมด จนกว่ามันจะขึ้น ข้อความข้างบนนะครับตอนนี้เราก็เคลียร์มอนไป นี่เห็นไหม ขวานบวกแปดก็พอ เคลียร์มอนได้แล้วเนี่ย หมวกแปด บวกแปดกับหมวกลับ หรือบางคนถ้าไม่มีหมวกลับได้ไหมเป็นไลเวิร์ดได้ไหมเอาไป เอาเป็นงบปานกลางแบบใส่ไลเวิร์ดก็ได้อ่าได้เหมือนกัน นี่ข้อดีของการขึ้นหุ่นนะครับก็คือเวลาโดน curse เนี่ยมันจะไม่เดินช้าเห็นไหม ติด curse อยู่ยังเดินชิลสบายเลย ไปกันต่อ ยงยาก็ไม่ขดไม่กดนะครับนี่เลย <coughs> ยาเร่งขวดเดียวพอ หมดแล้วนี่คำสาป มันอ่อนแอลง เราก็พอมันขึ้นข้อความเนี้ยเราก็เดินไปแถวแถวข้างบนตรงนี้ นี่คุยกับเด็ก Enter รัวๆแล้วก็ไปวับซ้าย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ดีมอนไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นในนั่นแหละคำสาปอ่อนแอลงอะไรเงี้ย แล้วมอนมันจะหายไปเองก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิม สบายเลือดไม่ลดมานาไม่ลดนะครับ เป็นไงใครบอก Mechanic กากนี่ไม่ใช่แล้วนะ แต่จริงมันก็ยังกากอยู่แหละ เออแต่มันก็เก่งขึ้นเยอะแล้วเล่นสบายชิวๆเราเป็นนายช่างเราจะไปเก่งเท่าอาชีพ damage คนอื่นๆได้ไงเออ อ่าแล้วก็นี่แหละคำสาปอ่อนแอลงอีกแล้วเราก็ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี จะอยู่แถวแถวห้อง อ่าฝั่งขวาแถวแถวนี้นะครับ นี่ อยู่มุมจอนี่นี่ เรา enter ไปรัวๆ แล้วก็ไปทาง สิบสองนาฬิกาขึ้นไปข้างบน แล้วก็ห้องนี้ใครหลายๆคนเนี่ยมีปัญหากับห้องนี้ใช่ไหมไอ้ Raydric Archer เนี่ย มันยิงเจ็บเหลือเกินกระเด็นด้วยไหมมันยิงแล้วกระเด็นด้วย โอ้ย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  ปั๊ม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  ซึ่งเหตุผลที่ขึ้นหุ่นมานั่นก็คือนี่ skill barrier skill barrier นะครับมันจะทำให้กัน damage ระยะไกลได้ เห็นไหมมันยิงไม่โกนมันมันยิงไม่โดนโอ้ยทุย มันจะยิงไม่โดนนะครับ เห็นไหมมันเหมือนอะไรนะพีนูมาใช่ไหมอ่ะพีนูมาแบบเคลื่อนที่ได้เนี่ยเราก็ไป ชิลเลยทีนี้เรา Mechanic ชิลนะครับเห็นไหมโอ้ห้อง Raydric Archer อะไรกันกระจอกนะครับ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆห้องนี้ จนกว่า มันจะขึ้นข้อความข้างบนหน้าจอเหมือนเดิม นะ แต่ก็ใช่ว่า skill นี้จะมีข้อดีอย่างเดียวเสมอไปนะครับ มันมันเป็นข้อเสียสำหรับสายหุ่นเพราะว่า ถึงแม้มันจะกัน damage ระยะไกลที่เข้ามาก็จริง แต่มันก็ออกไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันจะมิดเราก็จะยิงออกไปมิดเหมือนกัน แต่เรามันสายขวานปั่นไงเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันก็เลยเป็น skill ที่มีประโยชน์กับเรามากโอ้เป็นอันนั้นมันเป็นไงมันยิงเจ็บนะครับผม เราก็เปิด barrier ไปเลือดเราไม่ลดนะมันยิงไม่โดน ซึ่งข้อเสีย skill นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันกินน้ำมัน มันใช้น้ำมันกี่ถังเนี่ย มันใช้น้ำมันถังหนึ่ง มันถังละสองร้อยห้าสิบเซนีเนาะมัน โอ ซี ดี ซี ไม่ได้ด้วย แต่ก็มันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็เก็บ ไอ้ขยะไปด้วยจากด้านนี้ไปด้วยก็ได้เนี่ยใบแก้นอันหนึ่งเราก็ได้แล้วน้ำมันถังหนึ่ง ไม่มีขาดทุนอยู่แล้ว ยงยาเราก็ไม่ต้องกด หรือถ้าเกิดใคร ใครบางคนที่บอกว่าอยากเอา damage แรงๆใช่ไหมใส่หมวก Rough Officer หรือบางคนบอกว่าเอ้ยเอ้ย barrier ก่อนเออ บางคนบอกว่าไม่มีหมวกลัฟครับใส่อะไรแทนได้บ้างไม่มีหมวกลัฟตอนนี้ก็ต้องเป็นไอ อะไรนะหมวกแลบใช่ไหมล่ะหมวกแลบบวกสิบอย่างเงี้ย เออผมก็มีเหมือนกันนี่ที่ผมไปตีมาแล้ว ตอนนี้ก็มีกิจกรรมตีบวกอยู่นะก็ไปตี ไปตีบวกไอ ไอของ cash อันนี้ได้มันจะอยู่ใน cash นะอันละร้อยบาทอันละร้อยหนึ่งแล้วก็ ไปตีบวกให้ขึ้นสิบ อันเนี้ยผมตีบวกสิบผมใช้งบไปแค่สามร้อยห้าสิบเองเออ หินสิบก้อนแล้วก็ ไอ ไอของแคสนั่นแหละอันหนึ่ง สามประมาณสามร้อยห้าสิบเนาะ ถือว่าโอเคเลยอะ damage ก็จะพอๆกันนะไอแลบบวกสิบกับรับบวกเก้ารับบวกเก้าที่อ่า มันจะ combo กับ Tornado Axe บวกสิบใช่ไหม ถ้า Tornado Axe บวกสิบมันจะได้ ความแรง skill อ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คู่กับขวาเนี่ยบวกสิบได้ปั่นแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นหมวกแลบหมวกแลบที่บวกสิบเนี่ยจะทำให้ปั่นแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage มันพอๆกันครับผม เออ damage พอๆกัน เผลอๆไอ้อะไรนะหมวกหมวกแลบแรงกว่า หมวกแลบมันดีตรงได้เลือดด้วย ออฟได้ได้เลือด อืม แต่ตอนนี้ mana ไม่พอละ mana เริ่มไม่พอสลับเป็นไลเวิร์ด แต่ไลเวิร์ดแป๊บเดียวก็เริ่มดูดมาแล้วครับผม เคลียร์ไป นี่มันล่าเป็นกองใหญ่ก็ไม่หวั่นนะครับผม ยืนได้นะนี่ โอเค มันขึ้นว่าไม่เลวไม่เลวนี่ก็คือเราไป สู้กับบอสได้แหละ เดินมาแถวๆตรงกลางนะครับผมโถงตรงกลางนี่จะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่แล้วก็เข้าไปใกล้เลย เราก็จะยืนคุยกัน ซึ่งบอสตัวนี้ของที่เราจะต้องใส่ก็คือนี่ เสื้อ Undead นะครับผม จะเป็นอ่า Time Keeper of Undead ก็ได้หรือจะเป็นเสื้อเสื้อรูที่ใส่การ์ดอะไร ไอ Evil Druid Evil Dude ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน เราก็ใส่ไป เพราะว่าบอสมันจะมี skill โซแดงแล้วก็ อะไรนะ Stone Curse เออเราก็ใส่นี่ไป เราก็รอบอสเกิด แล้วก็ปั่นไปเลยครับผม <coughs> นี่อันนี้สู้บอสผมใส่แค่ ไลเวิร์ดกับแมงแดงบวกแปดพอนะขวานแมงแดงบวกแปดพอ จบได้แล้วครับบอสไม่ได้เก่งมาก OGH อะบอสไม่ได้เก่งมากเลย โอเคตายแล้วกรีดมา ไม่มีอะไรเลยไป อย่าลืมคุยกับพ่อรูปหล่อนะครับเราจะได้เม็ดม่วงมา เม็ดหนึ่ง โอเค เราก็เดินมานี่เราก็รอเขาคุยกันไปอีก โอเคหลังจาก เอ็น พี ซี เขาคุยกันเสร็จก็จะมี วาร์ปเกิดขึ้น ทางด้านบนฝั่งซ้ายนะครับเราก็เข้าวาร์ปไปเลย เหมือนเดิมเปิด barrier ครับผมนี่มันยิงไม่โดนแล้วพวก archer ยิงไม่โดนแล้วไปเราก็ปั่นไปชิวๆของเราไป อืม ห้องนี้เราก็เคลียร์มอนจนกว่ามันจะขึ้นว่า เอ่อมีพลังชั่วร้ายสักอย่าง ผมจำ keyword ไม่ได้ เออมันจะขึ้นบนจอแหละครับผมเออมันจะเตือนบนจอมันจะมีบอสเกิดนะเป็น mini boss เกิดแล้วก็ให้เราไปสู้กับ mini boss ไป เคลียร์มอนไปเรื่อยๆครับผม นี่นะครับผมมันก็จะมีพลังชั่วร้ายบางอย่างปรากฏในพื้นที่นี้ก็คือจะมี mini boss เกิดขึ้นแล้ว บางครั้งจะเกิดเร็วเกิดช้า ก็ได้ทั้งนั้นนะครับผมมันผมไม่รู้ว่ามันมีข้อกำหนดอะไรหรือเปล่า บางครั้งก็เกิดเร็วบางครั้งก็เกิดช้านะแล้วก็นี่เราก็เดินมาเจอบอสแล้วเราก็ปั่นสู้บอสไปเลย บอสไม่เก่งมากแต่รู้สึกเขาจะมีเนี่ยเนี่ย Magnum Break เออ อาจจะระวังแค่ Magnum Break นิดนึงเอ๊ะ spear อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เมื่อเราฆ่าเสร็จก็ออกมาจาก warp เดิมนะครับเราก็จะมี warp ฝั่งขวา เราก็ไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมกับห้องที่แล้วเลยครับเคลียร์เอ่อตีมอนไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นข้อความข้างบน แล้วก็ตีบอสอีกรอบนึงอ่ะครั้งนี้เกิดเร็วนะโอ้เกิดใส่หน้าเลย ปั่นไปครับผม อย่าลืมเปิด barrier ด้วย ปั๊มปั๊มสู้นิดนึง เออโอเค แล้วก็ให้เราออกมาเราก็ขึ้น warp ข้างบน ไป หนอนพวกนี้เจ็บนะครับผมไม่ใช่ไม่เจ็บนะเราก็ ตีไปผมอยากปั่นดูดเลือดนิดนึงอ่ะเออ ให้เลือดเต็มหน่อย อืม แล้วก็เข้าใกล้ แล้วก็รอ เอ็น พี ซี เข้าคุย ห้องนี้สิ่งที่เราต้องใส่ครับ โอ้ยลิ้นเป็นไรเนี่ย สิ่งที่เราต้องใส่นะครับผมก็คือนี่เสื้อเป็น Off Shadow เป็นธาตุมืดนะครับ หรือจะเป็นเสื้อการ์ดอ่าการ์ดแม่มด การ์ดแม่มดนะครับผมการ์ดแม่มดก็จะทำให้เสื้อเป็นธาตุมืดเราใส่ไป เพราะว่าบอสมันมีทั้งโซแดงทั้ง ไอ้แมกนัมเบรก แรงมาก เราต้องใส่ของกันไว้หน่อย แล้วก็รอบนี้ผมจะใส่เป็นหมวกลักกับขวานบวกสิบแล้วกันเนาะแบบรีด damage สูงๆเลย แม่แล้วนี่ก็เสียดาย ไอ หัวเสือปั๊มเนื้อไม่ได้แล้วเออนี่ก็เป็นเหตุผลที่แบบผมต้องมาใส่เนี่ยประดับ ประดับการ์ดหมา ปั๊มเนื้อแรงๆ พอไหมไม่รู้ เอามาเพิ่ม สักหน่อย บอสบอสแพ้ไฟนะเราเคลือบใบไฟสักใบหนึ่งก็ได้ เออ เพราะบอสมันแรงครับตัวนี้ตัวนี้มันแรงมาก เราจบไว้ได้ก็จบเลยเราอย่าไปเสียดายเลย ใบธาตุใบหนึ่งห้าพันเอง ดีกว่าเรามาตายแล้วก็เสียไอ้นี่นะโทเค็นนะสามบาท กดเปิด barrier เสริมถึกนิดนึงแล้วก็ปั่น ปั๊มสู้นิดหน่อย พยายามเลี้ยงเลือดให้มากกว่าสี่หมื่นเอาไว้ตลอดตลอดก็ดีนะผมว่า เออเนี่ยตายแล้วเป็นไง easy โอ้โหปั่นทีละแสนเลยอ่ะ สบายนะครับ Mechanic ชิล ชิลๆไป เออขอสำรวจต่ออีกนิดนึงไปเอา ไอเขาเรียกอะไรนะ ไปที่ห้องอัญมณีเนาะไปเอาไปเอาหินม่วงเพิ่ม ไป โอเคครับผมและนั่นก็คือการลงดันของ Mechanic ในงบปานกลางนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็ก็นั่นแหละก็มีขวานเนาะแอคทอร์นาโดกับคอร์สไอ costume หิน Mechanic แต่ถ้าให้ดีหน่อยก็มีคอร์สฟ้ามันจะได้เจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแรงๆมันจะได้แรงๆหน่อยนะ ประมาณนี้ เนี่ยใส่ของประมาณนี้เลยงบปานกลางงบทั้งหมดนี้กี่บาท หมวกนี่เท่าไหร่พันแปด หมวกพันแปดผมให้ขวาน ขวานบวกแปดแมงแดงก็ได้ บวกแปดแมงแดง สามสิบ เอ็ม ใช่ไหมสามสิบ เอ็ม ประมาณสามสิบไอ้นี่เก้าสิบสามสิบไอ้นี่สี่สิบ รองเท้ารองเท้านี่ทั่วไปอยู่แล้วรองเท้าเสื้อนี่ก็เสื้อแจกใส่การ์ดอันนี้อันนี้ก็ได้มาฟรีไปเวลที่ดันเต่าตกมาก็ใส่เลย โลโบโลโบนี่มีก็เหมือนไม่มีเนาะอันนี้ผมได้ซื้อมาถูกๆก็เลยใส่ไปเล่นๆปากดูด ปากดูดนี่ต้องมีหน่อยตอนนี้ก็ถูกแล้วครับประมาณ สิบแปด เอ็ม หรอ สิบแปด เอ็ม ก็มี เนาะหมวกเก้าสิบ สิบแปด สามสิบ อันนี้ประมาณสี่สิบ นี่ของแค่นี้ประมาณเนี้ยเอออาจจะหนักที่อันนี้ ประมาณร้อย ร้อย เอ็ม เนาะเซตไอ costume Mechanic เนี่ย ร้อย เอ็ม ประมาณสามร้อย สี่ร้อย เอ็ม หรอประมาณนั่นแหละเออเล่นได้และงบปานกลางครับผม โอเคและนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่า Mechanic งบปานกลางจะไปลงดันอะไรอีกนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ